สวัสดีค่ะ พี่น้องสุขุสุขคนเด้อจ้าเด้อสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะเนาะยายหลานจอมจุนแฟมิลี่กับพาพี่พน้องมา ชมบรรยากาศของการเปลี่ยนถ่ายจ้าพี่น้องค่ะนะคะยายหลานก็เอ่อถ้าบอกว่ามันเก่าบ่มันก็ถือว่าโอเคอยู่เดะค่ะพี่น้องค่ะนะคะรถคันนี้ก็ถือว่าซื้อมาได้ประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วเนาะค่ะเนาะตั้งแต่ลูกสาวคนที่สองจนว่าฮอดได้ลูกชายคนที่สามจ้าพี่น้องค่ะนะคะ รถคันนี้ก็ตั้งแต่พศสี่สิบเด้อจ้าเด้อนะคะ ออกมานิสสันบิ๊กเอ็มฝาแดงจ้าพี่น้องค่ะเป็นหยังเพิ่นคือเอิ้นฝาแดง ตรงนั้นค่ะมันเป็นฝาแดงแล้วเนาะนะคะรุ่นนี้มันเป็นรุ่นที่เลิศนะคะรุ่นแล้วก็เป็นรุ่นสุดท้ายที่เพิ่นเฮ็ดออกมานำเด้อจ้าเด้อนะคะสำหรับนิสสันบิ๊กเอ็มนะคะพี่น้อง หาหาบิ๊กเอ็มน่ะก็บ่มีอีกแล้วล่ะค่ะพี่น้องคะหมดแล้วนะคะนอกเสียจากว่าสิไปหาซื้อนำบ้านนะคะ จะเป็นรถบ้านค่ะบอกว่าดูแลดีบ่ส่วนมากนะคะก็ ดูแลก็ปกตินี่ล่ะค่ะเพราะว่ารถบ่ค่อยได้แล่นทางไกลเนาะค่ะเนาะ มันก็เลยแบบประมาณเอี่ยมอ่องคือเก่านะจ๊ะพี่น้องค่ะโดนโดนทีที่สิแล่นเนาะจ้ะพี่น้องค่ะยายหลานก็บ่ค่อยอยู่นำนะคะผู้ขับก็บ่ค่อยอยู่ ยายหลานบ่อยู่ตอนลูกสาวเรียนหนังสือก็ตัวนี้ล่ะค่ะแล่นอีหลอยอีหลอยนะคะแล่นตะลอยถอยลอยถอยพี่น้อง แล่นไปโรงเรียนนะคะเนาะขนของไปมอใหม่มอมหาสารคามบ้างขนของไปหั้นไปนี่บ้างจั่งซี้จ้ะ ก็ส่วนมากส่วนใหญ่หลักๆแล้วก็ขนข้าวขึ้นเล้า <laughs> นี่ล่ะจ้ะดีที่สุดคือขนข้าวขึ้นเล้าล่ะจ้านะคะ นี่ก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องอยู่เด้อจ้ะเด้อนะคะพี่น้องคะนี่ ช่างกำลังเฮ็ดให้นะคะเนาะ ถ้าบอกว่า อู่นี่อยู่ไสนะคะเด้ออยู่บ้านไก่นาจ้ะพี่น้องคะระหว่าง หนองกุงนะคะ กับบ้านไก่นาเด้อจ้ะเด้อนะคะ บรรยากาศรอบๆก็บ่มีหยังหลายดอกจ้ะพี่น้องคะนะคะ ก็บ้านเราก็ธรรมดาจั่งซี้ล่ะค่ะนะคะ พอไปพอมานะคะพอ เอ่อเฮ็ดโน่นนั่นนี่ได้นะคะแหน่นิดนิดหน่อยหน่อยนะคะ แต่ว่ากิจการนะคะ บางสิ่งบางอย่างก็เจริญรุ่งเรืองยิ่ง ขึ้นเร็วเร็วนะคะเด้อนะคะ แต่ว่ากิจการบางสิ่งบางอย่างก็บ่รวดเร็วปานใดเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าบ้านเราก็ถือว่าถือว่าคนน้อยอยู่จ้ะนะคะ แต่ว่าถ้าบอกว่าคนหลายบ่มันก็หลายช่วงเทศกาลล่ะจ้ะนะคะ เทศกาลนี้ก็จะหลายมากมากเลยเด้อค่ะเด้อนะคะ เอานำจะบ่หวาดบ่ไหวพู้นล่ะค่ะพี่น้อง
ถ่ายรูปไปก่อนก็ได้คุณ อ่าอุปกรณ์ส้วมควบ
นี่ล่ะค่ะ
เอาจากฝาสูบไปอ่ะ
นี่
เดี๋ยวเว้ย
น้องก๋วยเตี๋ยวนะพี่น้องน้องก๋วยเตี๋ยว เบิ่งเด้อเจ้าของนะคะ เจ้าของร้านเด้อน้องก๋วยเตี๋ยว <laughs> นี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ยายหลานก็ให้ช่างเช็กให้เนาะค่ะเนาะ อ่าเช็กอุปกรณ์ต่างๆ เช็กโน่นนั่นนี่นะคะพี่น้องค่ะนะคะ เพราะว่ามันก็จะเป็นเครื่องโดนเติบแล้วนะคะพี่น้อง ไม่อยู่เฉยๆยืนยืนอยู่เฉยๆได้ไหมคะ กำลังเฮ็ดให้อยู่ค่ะ น้ำน้ำแบตเตอรี่ก็บ่ได้เติมเด้อค่ะพี่น้องค่ะยายหลานเฮ็ดบ่เป็นเนาะ ยายหลานเปิดจั่งใดก็เปิดบ่ได้คุมจั่งใดก็คุมบ่ได้นะคะให้ช่างเฮ็ดให้ก็สิได้เปิดแล้วก็สิได้เติมน้ำ อ่าแบตเตอรี่นำนะคะ เพิ่นบอกว่าช่างบอกว่าโอ๊ยจนว่าขอดพะนะ <laughs> ก็สิขอดอีหลีล่ะค่ะนั่นน่ะบ่ได้เติมจักเทื่อเนาะค่ะเนาะตาพัดแล่นมาตาพัดยายหลานมาเนาะค่ะเนาะ ส่วนมากส่วนใหญ่ก็เติมแต่ตัวนี้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะนี่นะ เติมแต่น้ำมันเบรกนะคะน้ำมันเบรกน้ำมันเกียร์นะพี่น้อง
เจ้าของร้านไปนอนในล้อเลย
เออแต่สำหรับอ่าตัวนี้ยายหลานบ่ค่อยได้เติมนะคะยายหลานก็ได้เติมหลักแล้วก็คือหม้อน้ำนะคะพี่น้องค่ะหม้อน้ำตัวนี้นะคะ กับจุดนี้นะคะยายหลานก็เติม ส่วนใหญ่ก็คือเติมจุดนี้นะคะ มันก็ไหลลงมานี่เองโดยอัตโนมัตินะคะเนาะ แต่ว่าตัวนู้นเด้อตัวน้ำปัดน้ำฝนนะคะพี่น้องค่ะยายหลานบ่ทันได้เฮ็ดบ่ทันได้ซ่อมอยู่ค่ะตัวนั้นนะคะ มันมันเขาเอิ้นหยังล่ะมันแตกนะคะ มันรั่ว มันรั่วนะคะปุ่นมันไหลลงข้างล่างนะจ๊ะพี่น้อง นะคะ ถ้าบอกว่าเครื่องมันยังปิ๊งๆอยู่เลยค่ะเด้อยังเหน่งๆอยู่เลยเด้อจ้ะเด้อนะคะ เครื่องตาพัดออกมายังบ่ทันเฮ็ดหยังจักอย่างอยู่นะคะเนาะยังบ่ทันได้เฮ็ดหยังจักแนวเลยนะคะเนาะเป็นเครื่องออกมาออกใหม่แต่สมัยพุ่นล่ะค่ะแต่พ.ศ. สี่สิบเลยนะคะพี่น้องค่ะนะคะ สำหรับตัวเครื่องนะคะก็ถือว่า เนียบๆอยู่เลยเด้อจ้ะเด้อยังบ่ทันได้ผ่าเครื่องยังบ่ทันได้เฮ็ดหยังใหม่จักอย่างอยู่นะคะเนาะส่วนมากหลักๆแล้วก็จะไปเปลี่ยนแค่สิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะตอนที่มันสึกหรอลงนะจ๊ะพี่น้องค่ะ เบิ่งแต่ขนาดฝากระโปรงรถก็ยัง ดั้งเดิมของมันอยู่ค่ะพี่น้อง นะคะ นี่จ้ะ ถ้าบอกว่าเปลี่ยนบ่ก็ยังบ่ทันได้เปลี่ยนนะคะ เปลี่ยน อ่ายายหลานจำได้นะคะ <laughs> ตัวนี้ก็บ่ค่อยมีแล้วเด้ <laughs> นี่หายแล้วนะเสาอากาศ <laughs> แต่กี้มีเสาอากาศนะคะพี่น้องคะรุ่นนี้มีเสาอากาศนะคะนะ แต่ณปัจจุบันบ่มีแล้วนะคะเสาอากาศก็คืออยู่ข้างบนแล้ว ส่วนใหญ่หลักๆแล้วเพิ่นก็จะมาเฮ็ดข้างบนนะคะเนาะหลักๆแล้วนะ แต่ว่าอันนี้ได้ค่ะเด้อนะคะรุ่น limited อีหลีเด้อค่ะพี่น้อง รุ่นนี้เป็นรุ่นดีมากนะคะ แต่สำหรับตัวนี้นะคะยายหลานได้เปลี่ยนออกรอบหนึ่งแล้วเด้อนี่ ฝาท้ายมันนี่ค่ะพี่น้องนี่ ฝาท้ายได้เปลี่ยนออกรอบหนึ่งแล้วมันเป็นหยังจั่งได้เปลี่ยนมันผุค่ะพี่น้องค่ะ ส่วนใหญ่ตัวนี้นะคะรถนิสสันมันก็จะผุตรงนี้นะคะพี่น้องค่ะผุตรงท้ายมันนะคะ ตรงช่วงกระบะนี่มันก็จะบ่ค่อยดีปานใดเนาะมัน มันผุเร็วนะคะพี่น้องค่ะ ตอนนี้อากาศดีดีเด้อค่ะพี่น้องค่ะนะคะ อากาศ อ่ายายหลานก็ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะคะ บรรยากาศนะคะ มาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมาซ่อมรถจั่งซี้ล่ะค่ะนะคะ อันใดบ่ดีเราก็เปลี่ยนออกล่ะค่ะพี่น้องค่ะนะคะ บ่ว่าแต่รถของยายหลานล่ะค่ะ รถของผู้อื่นก็มีคือกันเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็มาเรื่อยเรื่อยคือกันเด้อค่ะเนาะ ทยอยทยอยมาแล้วค่ะ ลูกค้าเข้ามาดีดีอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นอ่าริมถนนนะคะเนาะ บรรยากาศดี นี่นะคะพี่น้อง จากทางนี้ก็เป็นทางบ้าน บ้านหนองแสนเด้อจ้ะเด้อนะคะ ทางนี้ไปนี่ก็เป็นบ้านหนองแสนจ้ะพี่น้องค่ะนี่ บ้านหนองแสนเนาะ อันนี้คือเห็นอยู่นี่คือบ้านหนองกุงเลยจ้ะพี่น้อง นะคะก็มีลูกค้าเพิ่นก็เข้ามาเรื่อยๆจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะนะคะ ไปทางพี่ก็บ้านเสือโก้กที่ยายหลานก็จะไปวาปีนี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะนะคะ อันนี้จะเป็นบ้านไก่นาเด้อพี่น้องเด้อนะคะ บ้านหาอยู่หากินค่ะพี่น้องค่ะ บ้านเรานะคะ จะประมาณนี้แหละค่ะเด้อ อยู่เฉยๆได้ไหมคะ มันไม่เป็นไร มันอยากแค่หยอกเฉยๆ หนูก็อย่าไปยุ่งกับมันสิ อืม นี่นะคะพี่น้องคะบรรยากาศ อากาศดีจ้านะคะ ตอนนี้อากาศมันบดจักหน่อยนะคะ อ่า เขาเอิ้นอิหยังนะ ขี้ฟ้าก็สิมีสงสัยฝนสิตกเด้อค่ะพี่น้องค่ะนะคะสำหรับตอนนี้นะคะ อยู่เฉยๆ ทำไมวิ่งไปวิ่งมาเนี่ย อยู่เฉยๆสิ ไม่เอาค่ะ อาจจะจะ พี่น้องค่ะเบิ่งกันเดี๋ยวพาเบิ่งข้างในค่ะพี่น้องค่ะ บรรยากาศด้านในเนาะค่ะเนาะ โอ้ย แดดออกมาแล้วร้อนร้อนจ้ะ ร้อนมากนะคะ บรรยากาศในร้านจ้ะ นี่ก็เป็นรถไมตีเอ็กซ์เด้อค่ะ ไมตีเอ็กซ์เพิ่นก็มาซ่อมคือกันเนาะค่ะเนาะ โอ้มีแต่รถเอามาซ่อมนะจ๊ะพี่น้องค่ะ ส่วนใหญ่นะคะ
หมูเจ็ดสิบห้าบาทครับ หนาเลยนี่
เจ้าของร้านนอนเฝ้า
อ๋อเป็นสีมั้งเป็นสีแดง
ฝั่งพุ่นก็กว้างกว้างเลยค่ะพี่น้องค่ะ กว้างขนาดเลยนะคะ เพราะว่ามันก็กินน้ำมันนะคะพี่น้องค่ะ บอกเลยว่ากินน้ำมันโชยมากนะคะ
อ๋อ เดี๋ยวคิดคูณสองไปเลย
จั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องคะนะคะกการที่เราเฮ็ดหยังเราก็ต้องซ่อมนะคะพี่น้องค่ะมันต้องมีการปรับการซ่อมการซ่อมแซมนะจ๊ะพี่น้อง
ของแม่ ของแม่เมื่อกี้เขาไอ้ใส่เหรียญห้องมาสองตัวเลยเด็กไปพุ่งงัดออกอยู่
เหรอ
เหี่ยวน้
มันเป็นมันเป็นมันเป็นหยัง
โอ้ย เขาเนี่ยจะประมาณที่ เพราะอะไรที่เพิ่นเกี่ยวนี่ก็ใส่อัดมาเลย
อ๋อ
อันนี้อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งผมเป็นงานออกละ
โอเค
ครับ
มันบ่สามารถถอดได้เหรอ
ที่จริงมันต้อง มันต้องใส่แค่ตัวเดียว
อ๋อ
ครับ แต่ว่าเบิ่งเบิ่งจากลักษณะแล้วผมว่าตรงอ่างมาตรงนี้มันมีห้อยห้อยกระแทกบ่แน่ใจว่าเกิดจากเกิดจากสร้างหรือหยัง
บ่แม่นคันหาตัวเดียวมันมันอาจจะบ่อยู่ติปานนี้
อืม
ทำไมก๋วยเตี๋ยวมาอยู่ด้วย
มันอาจจะไหลออกจั่งซี้ หรือว่ามันเพิ่นย้านมันซึมมันรั่วออกจั่งซี้แหม
กลัวก๋วยเตี๋ยว
แต่ว่าแหวนตัวนี้มันมันจะใส่อยู่ครั้งเดียวจริงไหมครับเนี่ย แต่ของผมนี่คือเวลาลูกค้ามาผมจะเปลี่ยนออกทิ้งได้จริงไหมครับ
อ๋อ อ๋อ
ผมจะบ่ไปใส่ซ้ำอีก
ก๋วยเตี๋ยวยังไง
อยู่เฉยๆอยู่เฉย
คือลักษณะมันมันมันเสียไปแล้วจริงไหมครับ
ๆอ๋อ
ก๋วยเตี๋ยว
อืม ตีมันดิไปไปตีก๋วยเตี๋ยวเลยไป
หนูกลัว
ก๋วยเตี๋ยว
มันมีน้ำมันไหลออกพอหยดบ่ล่ะ
มีอยู่ครับแม่
<laughs> มันแห้งหมดแล้วติซั้นดอก
อยู่น้ำ อยู่น้ำ อะไร
อ๋ออันนี้คือเป็นน้ำจั่งใด เดี๋ยวยายกด
แม่แล้วในนี้คืออะไร
น้ำแข็งค่ะ
จะน้ำแข็งได้ น้ำแข็งหน่อย
อ่ะเดี๋ยวยายกดให้เนาะ
หนูชอบ หนูชอบน้ำเย็น
โอ้ยมันคือบ่อยู่
อ่า
เอา
โอ้ยเสียว
โอ้ เออโอเคตีมันเลย
ไอ้ มาจากที่
น้ำแข็งบ่พอ
โอ้ยเจ้า
โอ
โอ้ย้เจ้า อืม
อาจ้าเอาคุณหญิงค่ะ นะคะอันนี้เป่ากล่องเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ใส่ประกอบด้วยจ้าเด้อนะคะ
โอ้ยเดี๋ยว
เบิ่งน้ำมันที่เปลี่ยนออกจ้ารู้สึกว่าสิเป็นสีช็อกโกแลตเลยล่ะจ้า
ดำตัว
ช็อกโกแลต
สีขาวปื้อๆเลยจ้าพุ่น จากห้าลิตรก็กลายจะเป็นจักลิตรนี่
สีบ่ว่าสี
เหลือ ดีนะที่มันอยู่ประมาณสี่ลิตรอยู่
ทำไมก๋วยเตี๋ยว
ครับ
ดีแต่ว่า ถ้าสมมติว่าน้ำมันแห้งเลยนี่คือเรียบร้อยเลยบ่
เสีย แม่นครับหมดเยอะเลยล่ะเพราะว่าไอ้พวกชาบพวกลูกสูบพวกแหวนพวกนี้ไปหมดเลยล่ะ
อ๋อ เรียบร้อยเพราะมันร้อน
ถ้าสมมุติว่าน้ำแห้งเนี่ยเต็มที่ก็สิพวกฝาสูบ แต่ว่าคันน้ำมันเครื่องแห้งนี่
แนวก็เบิ่งบ่เป็นเนาะแนวก็เฮ็ดบ่เป็นเนาะเบิ่งแล้วก็เบิ่งเบิ่งแล้วก็เบิ่งซ้ำเก่าเฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดบ่เป็นน่ะ
แม่ เมื่อไหร่จะได้ไปว่ายน้ำ
อ๋อ
เมื่อไหร่จะได้ไปว่ายน้ำ
แป๊บนึงครับเดี๋ยวเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องอย่างเดียวครับ
คิดถึงเพื่อน แม่คิดถึงเพื่อน
นี่ล่ะค่ะ เบิ่งบรรยากาศซ่อมเปลี่ยนถ่ายนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ จังไดก็ขอขอบคุณพี่น้องเด้อจ้าเด้อขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจนะคะเนาะ ซอยเบิ่งอินเคี้ยวหัวเป็ดน้อยเด้อจ้าเด้อนะคะเป็ดน้อย กระทัดรัดน่ารักน่ารักจ้านะคะ เขาเอิ้นว่ารถสมบุกสมบันนะจ๊ะเนาะ ล้างไม่ไม่เยี่ยมอ่อง โอ้โห
ช็อกโกแลตปิดผีเลย
ช็อกโกแลตปิดปีไปนะอิหยังมันนั่น
ใส่กรองน้ำมันเครื่องครับแม่
อ๋อ
ถ้าสมมติว่าเราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วเราบ่เปลี่ยนใส่กรองเนี่ยบ่มีประโยชน์เลยเหมือนกับบ่ได้เปลี่ยนเลย
อ๋อ
แม่เห็นมือ
อ๋อเออ
ครับเพราะสิ่งสกปรกมันจะไปอยู่หันหมดเลย
มันต้องเปลี่ยนใส่กรองด้านในนำ
แม่นครับ
แม่จ๋าแม่จ๋าหนูเห็นมือค่ะ
อ๋อจ้า ค่ะค่ะไหน โอ้โอ้ มันอยู่ตรงนั้นเองเหรอ อ๋อ <laughs> เห็นบ่ล่ะ
เห็นมือช่าง
ไม่เห็นหรอก
ไม่เห็นมือช่าง
เห็นมือช่างมานะ
พวกกรองพวกหยังเนี่ยแม่ตัวสำคัญเลยครับของรถเนี่ย
อืม
กรองพวกนี้เราต้องเป่าทำความสะอาดมันเครื่องยนต์มันสิได้บ่หลวมเลย
จ้า อ่าฮะ จ้าพี่น้องคะทีนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกคนทุกท่านมากๆนะคะ สุดท้ายขอให้มีความสุขความเจริญนะคะเด้อเฮงๆปังๆอรวยๆกันทุกท่านทุกคนเด้อจ้า บ๊ายบาย love you love you ค่ะ